สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องแม่น้อยพารวย มื้อนี้แม่น้อยพารวยก็สิมานำเสนอแนวทางลาวพัฒนาคือเก่าเนาะค่ะ ลาวพัฒนามื้อวันจันทร์ที่ 20 เดือนธันวาคม 2564 ลาวพัฒนา ทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นก็สิมีเลขเด่น เลขเจาะมาให้พี่น้อง FC เฮาได้เบิ่งได้ชมกันเนาะค่ะ ลาวพัฒนามื้อวานนี้ก็เข้าถืกเต็มๆ เนาะค่ะ เป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง FC เฮาได้เบิ่งได้ติดตามทางช่องเฮาบ่เนาะค่ะ ถ้าพี่น้อง FC ได้เบิ่งได้ติดตาม ก็คือสิโชคดีกับทางช่องแม่น้อยอยู่เนาะค่ะ ลาวพัฒนามื้อวานนี้เฮาให้เด่นไว้ 703 ลาวพัฒนาก็ออกเลขเด่นสองตัวเนาะค่ะ ลาวพัฒนาออก 302 เนาะค่ะ เข้าเลขเด่นสองตัวบน ล่างก็มาเข้าเลขเด่นสามอีกเนาะค่ะ ที่ขีดเส้นใต้ไว้ให้เนาะค่ะ คือเด่น 7 กับ 3 สองตัวก็ออกถืกเต็มๆ เนาะค่ะ มื้อวานนี้เฮาให้เจาะไว้ 47 49 85 35 56 67 69 34 แอดกะได้นำอยู่เนาะค่ะ แอดกะเล่น แอดกะได้อยู่ แอดได้อยู่ 35 53 เนาะค่ะ แอดกะเลือกเล่นเอาเลขที่ติดเลขเด่นล่ะค่ะ แอดกะสิเล่นแต่ 47 67 34 35 นี่เนาะค่ะ แอดเล่นแค่สี่คู่สี่หางเนาะค่ะ กลับไปกลับมาก็เป็นแปดคู่แปดหาง แอดก็เลยได้เนาะค่ะ มื้อวานนี้ ถ้าพี่น้อง FC เฮาได้เบิ่งได้ติดตาม ก็คือสิโชคดีกับทางช่องของเฮาอยู่เนาะค่ะ มื้อวันที่ 20 นี่เฮาก็มาไปเบิ่งไปตามกันต่อเนาะค่ะ ว่าทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นเด่นมาตัวใด เพิ่นเน้นให้เฮาเล่นตัวใด เฮาก็มาเบิ่งมาชมพร้อมกันเนาะค่ะ นี่ค่ะ ลาวพัฒนามื้อวันที่ 20 ธันวาคม 2564 เด่น 2 5 8 จับคู่ก็สิมี 58 59 08 38 48 68 23 24 29 เนาะค่ะ ตัวเล่นของอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นเน้นให้ก็มี 58 59 38 48 68 นี่เนาะค่ะ คือตัวเด่น คือตัวเล่นของอาจารย์เซียนซาอุเนาะค่ะ สิมีอยู่ห้าคู่ห้าหางเนาะค่ะ สิมีอยู่ 58 59 38 48 68 เนาะค่ะ สำหรับสามตัวก็สิมีอยู่สี่คู่สี่หางเนาะค่ะ ที่อาจารย์เซียนซาอุเพิ่นให้เล่น สิมีอยู่ 058 5958 259 568 นี่ล่ะค่ะ สิมีอยู่สี่คู่สี่หางที่ทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นให้เล่น ถ้าพี่น้องเอฟซีมักกะซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่น้อยพารวยแหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่น เพิ่นสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ มาให้เฮาเบิ่งต่อไปเนาะค่ะ เพิ่นก็ว่าถ้าเอฟซีบ่อยากเบิ่งบ่อยากติดตาม เพิ่นก็สิเซาเฮ็ดแล้วเนาะค่ะ ทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นก็แจ้งมาแล้วว่าเพิ่นสิเซาเฮ็ดลาวสตาร์ ลาวพัฒนาฮานอยแล้วว่าซั่น เพิ่นว่าเฮ็ดไปก็บ่มีคนเข้าเบิ่งว่าซั่น เพิ่นก็เมื่อย เพิ่นก็สิบ่เฮ็ด เซาเฮ็ดแล้วว่าซั่น ถ้าพี่น้องเอฟซีบ่อยากให้เพิ่นเซาเฮ็ดก็เข้ามาเบิ่ง เข้ามาติดตามให้เพิ่นแหน่เด้อค่ะ เพิ่นสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ มาให้เฮาเบิ่งต่อไป มื้อนี้แอดก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อน เอาไว้มื้ออื่นเฮาก็จั่งค่อยมาพ้อกันกับลาวสตาร์กับฮานอยใหม่เนาะค่ะ มื้อนี้ขอให้พี่น้องเอฟซีที่เข้ามาเบิ่งช่องแม่น้อยพารวยนี่ร่ำรวยกันสุคนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ